ภาษาญี่ปุ่นวันละ10คำ เคียวอิคุ คากากุ บุงคะ คิคัง องค์การยูเนสโก โทโฮคุบุ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นครราชสีมาเคน จังหวัดนครราชสีมา โคราโตะ จีโอพาร์คุ โคราชจีโอพาร์ค โชนิง มีมติรับรอง ชิชิสึ อีซัน อุทยานธรณีโลก เขาใหญ่ โคคุริสึโคเอ็น อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ สแกราโตะ เซบุสึเคนโฮซอนชิอิกิ พื้นที่สงวนชีวมณฑลโลกสะแกราช ไทฮัตสึ แห่งแรกของไทย ซันคันโทชิ เมืองแห่งสามมงกุฎ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ